หนูมาประเทศไทยหนูก็มาคนเดียว หาค่าเทอมคนเดียว ที่ผ่านมาหนูไม่ค่อยได้การสนับสนุนจากที่บ้านเลย我买了音响，准备出去唱歌，可是我妈妈觉得我唱歌。
หลังจากที่สาวจีนคนหนึ่งได้ออกมาอัดคลิปน้ำตาคลอค่ะ เพราะว่าเธอได้กลับเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งนะคะ ซึ่งต่อมาเธอก็ได้อัปเดตชีวิตว่าเธอได้เข้ามาเรียนในประเทศไทย ยิ่งทำให้เธอดีใจมากๆค่ะ ล่าสุดค่ะทำแฟนคลับของเธอน้ำตาคลอเลยทีเดียว เมื่อเธอได้ออกมาเปิดเผยนะคะ เบื้องหลังว่าแท้จริงแล้ว ครอบครัวของเธอที่จีนไม่ได้ support ใดๆ ในการเข้ามาเรียนครั้งนี้ทำให้เธอต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่เพียงลำพังค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ หากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้ผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งซึ่งเป็นคนจีน ได้อัดคลิปพูดถึงความในใจของตนเองหลังได้กลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง เพราะที่ผ่านมาเจอกับสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้มาเที่ยวไทยนานถึง สาม ปี แต่เมื่อเขากลับมาที่ไทยครั้งนี้ เมื่อได้เห็นบรรยากาศเห็นธงชาติไทยทำให้น้ำตาเธอไหลออกมาไม่รู้ตัว ต่อมาสาวจีนรายดังกล่าวได้ออกมาอัดคลิปขอบคุณคนไทยที่เอ็นดูเธอ และเข้ามาชื่นชมเธอ โดยเธอยังได้มาแจ้งข่าวดีด้วยว่าเธอได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยของประเทศไทยได้แล้ว ได้ทุนการศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่นี่คือประเทศไทยค่ะ ที่นี่คือประเทศไทยนะคะ อยู่ในซอยของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่นี่คือประเทศไทยใช่ไหมคะ ใช่สิ ไง ธงชาติไทย ฉันกลับมาแล้วใช่ไหม อืม กลับมาแล้ว นี่ไง ธงชาติไทยอ่ะ
วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของปฐมนิเทศของหนูนะคะ ที่จะเข้าปีหนึ่งนะคะ สวยใช่ไหมคะตัวเป็นคนที่สวยที่สุดเลยกำลังจะนั่งรถไปที่สถาบันนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ ยังไม่ได้เจอคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ สุดท้ายสุดท้ายก็ได้มาเรียนที่ประเทศไทยให้ได้แล้วนะคะ หลังจากรอบโควิดสามปีนะคะโอ้พูดแล้วเสียใจมาก เราไม่พูดถึงกันเนาะโอเคค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ไปกันสามคน คนนี้แม่ค่ะ อ๋อ ไปกันสี่คนด้วยค่ะ
ด้วย
<laughs> แล้วก็พี่ขับรถคนนึงนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่สถาบันนะคะ บ๊ายบาย
ล่าสุดสาวจีนคนดังกล่าวอัดคลิปด้วยน้ำตานองหน้าร้องไห้พร้อมบอกว่าหนูแค่รักไทยจนหมดใจถึงยอมขัดคำสั่งพ่อแม่ยอมทิ้งทุกอย่างที่บ้านเกิดบินมาเรียนมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยแถมสอบได้ทุนการศึกษาอีกด้วยแต่มันทำให้ที่บ้านละอายใจขนาดนี้จริงๆหรอคะหนูไม่เข้าใจค่ะรู้สึกว่าสู้อยู่ตัวคนเดียวตลอดก็ขอบคุณคนไทยทุกคนที่เข้าใจและปลอบใจหนูนะคะหนูรักประเทศไทยรักคนไทยค่ะ
หนูมาประเทศไทยหนูก็มาคนเดียว หาค่าเทอมคนเดียว ที่ผ่านมาหนูไม่ค่อยได้การสนับสนุนจากที่บ้านเลย我买了音响准备出去唱歌，可是我妈妈觉得我唱歌不好听，她就不跟我一起下楼，只要觉得我给她丢脸。然后过几天十号我要去参加泰国的一档综艺唱歌节目，叫《麦空康》，我也要一个人去面对。
โดยสาวจีนคนนี้เธอบอกว่าเธอต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหนที่กว่าจะได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแต่ทางครอบครัวเธอไม่เข้าใจและไม่ support ใดๆทั้งสิ้นทำให้เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากและที่เห็นว่าคุณแม่เธอมาประเทศไทยตอนนั้นเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยโทรบังคับให้มาเซ็นชื่อผู้ปกครองและเธอยังอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยการตั้งใจจะไปสมัครรายการร้องเพลงชื่อดังของไทยอีกด้วยซึ่งเธอก็ยังได้ขอบคุณแฟนคลับคนไทยทุกคนที่ให้การสนับสนุนเธอมาเป็นอย่างดี โดยเธอบอกอีกว่าเธอมาประเทศไทยคนเดียวหาค่าเทอมเองเนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนจากที่บ้าน
你们有过这样的感觉吗？就是得不到家里人的支持。我现在希望所有喜欢的我的人来支持我，来走这一段路。也谢谢你们支持我。ขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนหนูนะคะ ที่ผ่านมาหนูไม่ค่อยได้การสนับสนุนจากที่บ้านเลย หนูมาประเทศไทยหนูก็มาคนเดียว หาค่าเทอมคนเดียวนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนหนูค่ะ